สู้ไปกับทุกอาชีพในวันนี้นะคะ จะพาไปรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นหมอทหารแต่ว่าก็ไม่ได้รักษาคนไข้อย่างเดียวทำงานเป็นเกษตรกรด้วยทำอย่างไรที่ประสบความสำเร็จจากทั้งสองอาชีพนะคะ ไปติดตามจากคุณนพขวัญนาคนวลค่ะ
ถ้าไม่บอกก็คงไม่รู้เลยว่าหมอทหารยศพันเอกที่ชื่อหมอเป้คนนี้จะเป็นหมออารมณ์ดีและเป็นขวัญใจชาวบ้านมานานกว่า สิบห้า ปีหมอที่มีความเชี่ยวชาญด้านโรคไตและอายุรกรรมเป็นถึงอาจารย์หมอและนักบริหารในโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมเมืองอุดรค่ะ
เคยเจอประจำแล้วครับแต่เป็นคนสนุกสนานไม่ถือเนื้อถือตัว เป็นหมอชาวบ้าน
ปลื้มใจค่ะปลื้มใจมากค่ะ
เสาร์อาทิตย์หมอเป้ยังเป็นเกษตรกรทำสวนทำไร่กับครอบครัวที่เห็นคือความสำเร็จฝีมือหมอเป้ผลไม้ออกดอกออกผลทั้งมะม่วงมะนาวและกล้วยแถมมีน้ำใจเก็บไปฝากเพื่อนร่วมงานและคนไข้ด้วยค่ะ
นี่ครับเป็นเคล็ดลับของการออกกำลังกายคนไข้ชอบมาถามมากว่าทำไมถึงถึงรักษาหุ่นได้ก็เนี่ยการออกกำลังกายสิ่งสำคัญนะครับผมก็มาออกกำลังกายโดยที่ได้ประโยชน์ด้วยได้ผลิตภัณฑ์ที่เห็นเนี่ยฮะตามมาด้วย ก็สนุกครับสนุกสนุกมากกว่าคือเป็นอะไรที่เราชอบนะครับ
ทุกๆงานที่ทำไม่เคยมีคำว่าเบื่อสำหรับหมอเป้เพราะการมีอาชีพที่หลากหลายคือความสำเร็จจากการต่อยอดอาชีพที่ทำอยู่ให้ดีกว่าเดิมค่ะ
บอกตัวเองไว้ทุกวัน
สู้ไปกับทุกอาชีพโดยแบรนด์